ต่อไปเป็นกลุ่มเกี่ยวกับลดน้ำหนักแล้วก็ควบคุมน้ำหนักค่ะ ตัวแรกเลยคือกาแฟค่ะ Slim Max ตัวนี้นะคะ เป็นกาแฟที่รสชาติอร่อยหอมหวานมันค่ะ ส่วนผสมจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปลอดภัยไม่มีสารเคมีค่ะ รับประทานกาแฟของเราแล้ว ท่านจะรู้สึกว่าไม่เหี่ยวไม่แก่นะคะ มีคอลลาเจนค่ะ ที่สำคัญคนที่เป็นเบาหวาน คนที่ต้องการดูแลสุขภาพร่างกายสามารถทานได้ค่ะ เพราะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพจริงๆ และที่สำคัญคือช่วยในการลดน้ำหนักได้สำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักหรือควบคุมน้ำหนักนะคะ ตัวนี้สามารถช่วยในการกระชับสัดส่วนของร่างกายได้สำหรับคนที่รับประทานเข้าไปค่ะ ตัว F Block ค่ะ F Block เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการกำจัดไขมันเก่าค่ะ ที่มีอยู่ในร่างกายมานาน เป็นสารสกัดจากชาเขียวนะคะ ซึ่งไม่มีคาเฟอีน ไม่ต้องกลัวว่าทานเข้าไปแล้วใจสั่น วิงเวียนศีรษะหรือนอนไม่หลับค่ะ ตัวนี้ท่านสามารถทานได้อย่างปลอดภัย รับประทานวันละสองเม็ดก่อนนอนค่ะ ไขมันเก่าที่มีอยู่ในร่างกาย และไม่ได้นำไปใช้เป็นพลังงานค่ะ ตัว F Block จะทำหน้าที่ในการเผาผลาญไขมันเก่า และดึงมาใช้เป็นพลังงานให้ สิ่งที่จะได้รับคือท่านจะรู้สึกว่าร่างกายของท่านนะคะ มีความกระชับสัดส่วนมากขึ้น ไม่ว่าจะต้นแขนต้นขาหรือหน้าท้องนะคะ ใส่เสื้อผ้าแล้วจะรู้สึกว่าเสื้อผ้าหลวมขึ้น ไม่อึดอัด แล้วก็ไม่รู้สึกว่ากระชับแน่นจนเกินไปนะคะ เพราะตรงนี้จะช่วยในการดูแลเรือนร่างของท่านได้เป็นอย่างดีค่ะ Slim เอ็กซ์ เอส ค่ะ เป็นตัวที่ช่วยในการลดน้ำหนักได้ทั้งเรือนร่างของทุกท่านเลยนะคะ เพราะช่วยในการดักจับไขมันใหม่ และที่สำคัญค่ะ ช่วยในการเผาผลาญไขมันเก่า เป็นตัวที่ช่วยในการลดการดูดซึมของแป้งและน้ำตาลได้ตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะกำจัดสาเหตุตั้งแต่แรกให้ไม่ต้องกลัวเลยว่ารับประทานเข้าไปแล้ว จะมีอาการหิวหรือจะมีน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยในการดักจับไขมันใหม่ ที่สำคัญก็คือไขมันเก่าที่มีอยู่ก็ถูกเผาผลาญออกไปด้วยค่ะรับประทานวันละสองเม็ดนะคะ ก่อนอาหารนะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ กลุ่มต่อมาเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับความสวยงามค่ะ ตัวแรกเลยคือ Beauty Bing ค่ะ Beauty Bing มีส่วนผสมของคอลลาเจนจากปลาทะเลลึกค่ะ ที่ช่วยสำหรับคนที่ต้องการความเต่งตึงค่ะ ลดรอยเหี่ยวย่น เสริมสร้างคอลลาเจนให้กับร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นผิวพรรณของท่านจะดูเต่งตึง รอยเหี่ยวย่นต่างๆ ก็จะดูจางลงค่ะ มีไตรแคลเซียมค่ะ ซึ่งเป็นแคลเซียมที่ร่างกายสามารถดูดซึมได้อย่างทันทีนะคะ ช่วยส่งเสริมการทำงานของกระดูกและฟันค่ะ ช่วยลดอัตราการเสี่ยงของโรคกระดูกพรุนต่างๆ ช่วยให้กระดูกของเราแข็งแรงค่ะ ซึ่งรวมอยู่แล้วใน Beauty Bing นะคะ ซึ่งจะได้คุณค่าทั้งในเรื่องของความเต่งตึง ความสวยงาม และที่สำคัญสุขภาพของกระดูกของทุกท่านก็ดีด้วยนะคะ การรับประทาน Beauty Bing ค่ะ ชงกับน้ำธรรมดานะคะ วันละหนึ่งซองค่ะ ตัวต่อมาคือตัว Miracle White ค่ะ Miracle White เหมาะสำหรับคนที่ต้องการความขาวกระจ่างใสค่ะ เพราะมีส่วนผสมที่สำคัญคือแอลกลูตาไทโอนค่ะ ที่ช่วยในการลดการทำงานของเมลานินใต้สีผิวนะคะ คนที่มีฝ้ากระจุดด่างดำหรือรอยแผลเป็นจากสิวค่ะ ตัว Miracle White จะช่วยทำให้ลดฝ้ากระจุดดำให้จางลง และผิวหน้าของท่านจะดูสว่างกระจ่างใส เราเรียบเนียนมากขึ้นค่ะและที่สำคัญค่ะยังช่วยในการดีท็อกตับขับล้างสารพิษออกจากตับ ให้กับทุกท่านได้ด้วยนะคะเพราะว่าแอลกลูตาไทโอนค่ะจะช่วยในการขับล้างสารพิษสำหรับคนที่สูบบุหรี่จัดๆทานเหล้าเยอะๆนะคะตัวนี้นะคะจะช่วยในการดีท็อกของเสียเหล่านี้ออกจากตับให้เมื่อตับของเราสะอาดนะคะก็ส่งผลถึงให้หน้าของเราสะอาดใสตามมาค่ะ รับประทานวันละหนึ่งเม็ดค่ะหลังมื้ออาหารมื้อเย็นนะคะตัวต่อมาคือรีฟิต้าค่ะรีฟิต้ามีสโลแกนที่ว่าหน้าชมพูอกฟูรูฟิตกระชับดับกลิ่นค่ะสำหรับผู้หญิงแล้วก็สาวประเภทสองที่ต้องการในเรื่องของความกระชับเต่งตึงในร่างกายนะคะอะไรที่หย่อนคล้อยค่ะรีฟิต้าสามารถทำให้กลับมากระชับและสมส่วนได้อย่างที่ใจคุณต้องการค่ะช่วยเพิ่มความสาวนะคะยืดความสาวให้นานขึ้นให้คุณดูมีเรือนร่างที่ดูเซ็กซี่นะคะและที่สำคัญก็คือช่วยในการควบคุมน้ำหนักแล้วก็ดูแลเรือนร่างกระชับสัดส่วนในร่างกายได้เป็นอย่างดีค่ะผู้หญิงที่ไม่มีมดลูกแล้วหรือแม้แต่วัยทองเองค่ะหรือหมดประจำเดือนไปแล้วค่ะตัวนี้จะมาเติมเต็มนะคะความสวยความสาวให้กับทุกท่านได้นะคะการรับประทานรีฟิต้าค่ะชงกับน้ำธรรมดาหรือน้ำเย็นนะคะหนึ่งซองค่ะก่อนอาหารเช้าและหลังจากรับประทานนะคะถ้าได้มีการออกกำลังกายหรือเคลื่อนไหวร่างกายค่ะจะช่วยทำให้ร่างกายกระชับได้เร็วมากขึ้นนะคะ กลุ่มต่อไปค่ะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับความสวยงามภายนอกค่ะ ตัวแรกค่ะคือสบู่ทองคำนะคะเป็นสบู่ที่ผสมทองคำที่เป็นระดับนาโนนะคะซึ่งจะช่วยในเรื่องของการทำงานเป็นอาหารผิวที่สำคัญค่ะที่ช่วยทำให้ผิวของเรานะคะได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์สว่างกระจ่างใสค่ะ สบู่ตัวนี้สามารถทำความสะอาดผิวหน้าแล้วก็ผิวกายได้อย่างล้ำลึกนะคะคนที่เป็นสิวคนที่มีผิวหน้าที่หมองคล้ำต้องการความขาวกระจ่างใสลดปัญหาสิวต่างๆสบู่ทองคำสามารถช่วยท่านได้ค่ะวิธีการใช้นะคะคือฟอกล้างน้ำด้วยสบู่ครั้งแรกแล้วก็ฟอกอีกครั้งหนึ่งโดยทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะแล้วก็ค่อยล้างออกหลังจากนั้นท่านจะรู้สึกว่าผิวหน้าของท่านนะคะเต่งตึงแล้วก็กระชับแล้วก็นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นค่ะ Spring Water ค่ะ Spring Water เป็น น้ำแร่หิมะจากเทือกเขาเอลค่ะที่ช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างล้ำลึก ช่วยในการทำความสะอาดสิ่งสกปรกสิ่งแปลกปลอมต่างๆคราบเขม่าวควันฝุ่นละอองมลพิษต่างๆที่มีอยู่บนใบหน้าและลำคอนะคะนอกจากนี้เองเครื่องสำอางที่สามารถกันน้ำได้หรือกันน้ำไม่ได้ก็ตามนะคะตัว Spring Water สามารถทำความสะอาดได้อย่างหมดจดค่ะซึ่งจะเป็นการลดและก็ป้องกันปัญหาสิวป้องกันสิ่งสกปรกบนใบหน้าได้โดยปริยายค่ะ สำหรับท่านผู้ชายที่ไม่ชอบล้างหน้านะคะตัว Spring Water สามารถที่จะเช็ดทำความสะอาดใบหน้าและลำคอให้ความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าของท่านได้เป็นอย่างดีค่ะ Night Cream ค่ะ Night Cream เป็นครีมบำรุงผิวหน้า สิบ ประการนะคะ คุมคุณค่าที่ช่วยในเรื่องของการดูแลผิวหน้าให้กระชับได้รูป เป็นสารโบท็อกซ์ธรรมชาติค่ะ ที่ช่วยดูแลผิวหน้าของคุณนะคะ ลดฝ้ากระจุดด่างดำ ปัญหาสิว ยกริ้วรอยของหน้านะคะ ให้หน้าของเรากระชับได้รูปต่างๆ ลดรอยเหี่ยวย่นต่างๆ ซึ่งตัวนี้ค่ะ เป็นตัวที่ช่วยในการดูแลผิวหน้าของคุณ ในยามที่คุณหลับนอนในตอนกลางคืนนะคะ ให้ผิวหน้าของคุณได้รับการดูแลอย่างเป็นอย่างดี ตื่นเช้ามาคุณจะรู้สึกว่าหน้าของคุณกระจ่างสว่างใสค่ะ Day Cream ค่ะ เป็นตัวที่กันแดดและเป็นครีมรองพื้นในตัวค่ะสำหรับคนที่ต้องการออกแดดหรือว่าต้องเผชิญกับมลภาวะต่างๆ รอบนอกนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยในการป้องกันแสงแดดได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมง ทาปุ๊บคุณสามารถที่จะออกแดดได้อย่างทันทีค่ะ ไม่ต้องรอทิ้งไว้ และที่สำคัญคือเป็นครีมรองพื้นให้ในตัวเหมาะกับทุกสภาพสีผิวค่ะ ช่วยในการลดเชื้อแบคทีเรียของสิวได้ด้วย ช่วยในการปกปิดริ้วรอยต่างๆ บนใบหน้าของคุณได้ด้วยนะคะ และสำหรับคนที่ต้องการความพิเศษและล้ำลึกรอบดวงตาค่ะ ตัว Perfect Eye ค่ะ เป็นตัวที่ช่วยในการลดริ้วรอยหมองคล้ำรอบดวงตาค่ะสำหรับคนที่มีรอยหมองคล้ำหรือริ้วรอยต่างๆรอบดวงตานะคะ ตัว Perfect Eye จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้ผิวรอบดวงตาของคุณสว่างกระจ่างใสค่ะ เพราะมีสเต็มเซลล์จากฟักทองที่ช่วยในการดูแลรอบดวงตาของคุณ หรือแม้แต่คนที่มีริ้วรอยรอบดวงตานะคะ จะชะลอไว้ค่ะ ไม่ให้ริ้วรอยที่มีอยู่มีมากขึ้นไปอีกค่ะ และทำให้รอบดวงตาของคุณสว่างกระจ่างใสมากขึ้นค่ะสำหรับตัว Perfect Eye Quick Color ค่ะ เป็นแชมพูที่ปลิดผมขาวนะคะ ซึ่งไม่แสบไม่คันไม่เหม็นค่ะ มีสองสีค่ะ คือสีดำแล้วก็สีน้ำตาลนะคะ สีดำใช้เวลา ห้า นาที สีน้ำตาลใช้เวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ Quick Color เหมาะสำหรับคนที่ต้องการปิดสีผมขาวนะคะ และคนที่ต้องการที่จะดูแลเส้นผมของเรานะคะ ลดความกระด้างของเส้นผม ลดปัญหามลภาวะที่ทำให้เส้นผมของเรานะคะ เสื่อมสภาพไปนะคะ ไม่ว่าจะเกิดจากการดัดย้อมเอง หรือว่าการเปลี่ยนสีผมบ่อยๆนะคะ ตัว Quick Color จะเป็นตัวช่วยเติมเต็มค่ะสุขภาพของเส้นผมให้กับทุกท่านได้เป็นอย่างดีค่ะ